ตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วครับริชชี่ เราขึ้นเขามาแล้วใช่ไหมครับ นี่อีกประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็จะถึงแล้ว นี่คือทางเข้าภูลังกา ตำบลผาช้างน้อยทางหลวงหมายเลข1148นะครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มเลาะเขาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มื้อเย็นของเราวันนี้นะครับ เรากินปิ้งย่าง โอเคไหมครับ อร่อยไหมครับ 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 จะต้องอร่อยแน่ๆเลย เพราะว่าเราหิวมาก <laughs> เอ๊ะจานเดียวนี่น่าจะพอไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห ปิ้งย่างครับ เอาไหมเอาไหมเอามา
เอามาได้ไหมเนี่ย
เอาดิเอาดิ เช้าแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้าง เช้านี้เราเจอหมอกไหม ริชชี่ เช้านี้เราเจอหมอกไหม ไม่ไหนไปดูดิหมอกอยู่ไหนไหนไปดู ไหนไปดูดิพาไปดูดิ หมอกอยู่ไหนพาไปดูดิ ไหนหมอกอยู่ไหน
อยู่ไกลนู่นเลย
ไหนพาไปดูพาไปดู มีหมอกไหมมันนี่
เอ๊ะระวัง
มีหมอกไหมครับ ไม่มีเลย จะทำอะไรลูก อ๋อ นี่วันนี้เรามาถ่ายรูปกันไหม ไปไหนแล้ว สำรวจเหรอ ฮะ ตอนเจอตุ๊กแกนะ เดินสำรวจ ยังไงนะครับลูก
มีเซนอยู่ล่าง
ไหนไหนชี้สิ ตอนนี้ลมแรงไหม
ลมแรง ไป
โอ้ยยืนได้ไหม โอ้ย ลมจะแรงไปไหนเนี่ย ไปแล้วเข้าห้องไหม ไปข้างในดีกว่าโอ้ลมแรงมากเลย ไปเร็วไปเร็ว เช้านี้เราก็มากินอาหารเช้ากันนะครับ ลมแรงมากวันนี้ เหมือนราคาจะเปิด อาหารเช้าของเราวันนี้คืออะไรครับ คืออะไรครับ
ไข่เจียว
ไข่เจียว แตว
ไข่เจียวที่ไหนเล่า
มันมีไข่เจียวที่ไหนเล่าใช่ไหมมันคืออะไร
ไม่รู้
มันคืออะไร เช้านี้เรามี มันโถซาลาเปาไข่กระทะนะครับ อร่อยไหมครับวันนี้
นี่อะไรไม่รู้
ซาลาเปา อร่อยไหมครับ อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม เรามากินโอวัลตินแล้วเราก็ชมวิวใช่ไหมครับ วิวสวยไหมลูก
โอ้นี่ก็ปัญหาอ่ะ
อันนี้ก็ฟันหักแล้ว อันนี้ก็ฟันหักแล้วเหรอ กินโอวัลตินยังไงฟันหักเลยอ่ะฮะ
มะม่วง
บอกกินมะม่วงอ๋อ อ้าวตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว อ้าว อันนี้บ๊อบบี้เหรอเนี่ย
ไม่มีเสีย
โอ้โหแก๊งบ๊อบบิด โอ้ย
ไอ้มาโซนี่อ่ะที่ว่ากัน
แก๊งบ๊อบอิด มีลูกเต๋าด้วย ตำรวจจับไหมลูก
ไม่
เขาเล่นกันยังไงครับ
กดลน
อ๋อกดอย่างเดียวใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้เล่นเกม
อ๋อครับ
พาลูกเขาแล้วก็ ให้กดทีละครั้งแบบ
เอ้า เรายังไม่ได้แนะนำตัวกันเลยนี่นาชื่ออะไรคะ
ชื่อยาย่า
พี่ยาย่าน้องอะไรคะ น้องจิวี่
แองจี้
น้องแองจี้ น้องอะไรครับ น้องเอชี อ้าวเอนจินครับเอนจินครับบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยมานี่มานี่ อ้าวพี่ซันต้าไปไหนเนี่ยพี่ซันต้าไปไหนเนี่ย อ๋อพี่ซันต้าบ๊ายบายหน่อยพี่ซันต้า นี่ไงบอกถามพี่ยาย่าสิลูกเล่นยังไง เล่นยังไงถามพี่ยาย่าสิ กดไง ใช่ไหม เอานะ
1 2 3 4 5 6 7ค่ะเอามาจากไหน
โอ้โห นี่มานั่งเล่นบ๊อบบิด ดูวิวซะก่อน ทำอะไรกันคะเนี่ย TikTok เหรอ TikTok เหรอลูก TikTok ใช่ไหม เราเล่นอะไรกันเนี่ยโอ้โหเด็กๆเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ ภูลังกาเย้ ไม่มีใครเย่เลย <laughs> อ้าวพร้อมไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน เย้ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ ร้านกาแฟที่วิวดีที่สุดในภูลังกานะครับ Magic Mountain เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิวจะเป็นยังไง ไปเร็วไปเร็วเข้าไปเลยลูกเข้าไปเลยลูก ปิดแมสด้วยนะครับปิดแมสด้วยนะครับ อ๋อ ระวังตกภูเขานะลูก นี่ โอเค นี่คือวิว โอ้โห นี่คือวิว จังหวัดอะไรนะ จังหวัดพะเยานะครับ เรากำลังจะเดินทางต่อไปยังจังหวัดน่านนะครับ และแล้วเราก็มาถึงบ้านป้านิ่ม ขนมหวานลือชื่อที่สุดในจังหวัดน่านนะครับ0 กิโลละ พิชชี่ อยากกินอะไรครับ อยากกินบัวลอยไหม เอาไหมครับ เอาไหม ไปดู อยากกินอะไร
เมื่อกี้สั่งไอติมบัวลอยป้อมป้อมไอติมบัวลอยใช่ไหม
ด้วยไอติมบัวลอยด้วย อ๋อไอติมบัวลอย จะถามมานี่กินอะไรลูกมานี่กินอะไรมานี่กินอะไรครับ สั่งมาหลายๆอย่างแล้วก็เราแบ่งกันกิน ฮะ เอาอะไรลูก ไอติมนะ ฮะ
จะเอาน้ำแข็งใสอ่ะ
น้ำแข็งใสโอเค โอ้โหเผลอแป๊บเดียวขนมหวานหมดแล้ว ยังไม่ทันจะถ่ายรูปเลย
มันนี่กินเองนะ
ขนมหวานหมดแล้วมันนี่กินไป2ถ้วยแล้วใช่ไหมครับกินไปกี่ถ้วย กินอะไรอีกบ้างถ้วยแรกกินอะไร ฮะ ถ้วยแรกกินอะไรไปครับ ไอติมลอดช่อง ใช่ไหม